ขายเบอร์เมื่อวานไง แล้วก็ลืมติดกระดาษ
นายทหารตั้งแต่ประยุทธ์เป็นนายกนายทหารมาบ่อยๆบ่อยมาก มาถ่ายรูป แล้วกล้วยน้ำว้าที่วางกันอยู่บนโต๊ะไปทำ อย่าป้อนอย่าเกาะด้วยนะพี่โพดปั้นมาก่อน ท้อแพ้ยัง เอาเนาะก็หาข่าวขายเหมือนเราขายขนมกันเนี่ยเนาะ ก็ถึงได้บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงไง แล้วเราใช้ได้ไง นะแต่ตอนนี้มันยังเก็บไม่ได้เพราะว่าน้ำมันมันขึ้นเป็นโลละ80เราไม่เคยเจอ มันของมันแพงมาก บ้าง
ส่งเบื้องต้นมาต้องให้ 35,000นั่นแหละก็ไม่ได้อะเมื่อวาน
แต่ซื้อมันก็ส่วนน้อย เขาไปไหนมา
ไปร้านไอ้ป๊อกกินไปตลาด ลืมไม่